ครับจะเป็นการต่อสู้ระหว่างนะครับ ปีศาจน้อยนะครับ แล้วก็ปีศาจใหญ่นะครับ นะครับ โหบุกกันแล้วครับ เมื่อกี้นะครับ อ่าปีศาจสองปีศาจลองปิดดาบแล้วก็เปิดดาบใหม่ให้ชมหน่อยครับ ปิดปิดดาบก่อนครับ แล้วก็ให้ให้ชมหน่อยว่าตอนเปิดดาบทำไง พี่นาวิปิดดาบเอานะว่าปิดเอาเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
เปิดตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้ครับ
อ่าเปิดตรงนี้นะครับ
นี่ตรงนี้
ปึ๊บ มัน
ปึ๊บแล้วก็กดตรงนี้
มันก็จะหมุนครับฟึบนี่
เออกดดูสิกดตรงนี้นะครับ
นะตัวไหนครับ กดเลยครับ
ตรงนี้
อ๋อกดดูครับ โอเคเอาแล้วครับ ปีศาจน้อยกับปีศาจใหญ่จะสู้กันครับ จะแย่งชิงอาณาจักรใครจะชนะครับ เอาแล้วครับ ใช้ดาบเลเซอร์เขียวกับฟ้า ปีศาจน้อยใช้ดาบเลเซอร์เขียว ปีศาจใหญ่ใช้ดาบเลเซอร์ฟ้าครับ ปีศาจน้อยวิ่งแล้ว ปีศาจน้อยวิ่งแล้ว ปีศาจน้อยสู้ไม่ได้วิ่งมาหาคนถ่ายแล้ว ปีศาจน้อย เอาปีศาจใหญ่เปลี่ยนเป็นดาบสีแดงแล้วครับ โอ้ดาบเจ็ดสีครับนี่ เปลี่ยนเป็นทุกสีแล้วครับ ปีศาจน้อยโดนแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อย